ทำไมชอบกวนเพื่อนลูก ทำไมมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงอย่ากระโดดขึ้นมานะเล็บ ไม่ยอมให้ตัดเล็บ แล้วชอบกระโดดใส่แม่เนี่ยมันเจ็บ เกเรนะเราอ่ะ แล้วดูหน้าดิเนี่ย บอกไม่ให้กระโดดใส่ อย่าไปยุ่งกับเขาให้เขานอน ตัวเองนอนอุ่นอิ่มแล้ว กวนชาวบ้านชาวช่อง ต้องตามมันไปดูมันหรอก มันก็เดินของมันไปโน่นตัวเองก็อยู่บ้านตัวเองไป อย่าลงไปนะเว้ย มันตกเอาแม่ช่วยไม่ทันนะ